สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ช่องพายเหรียญทองนะครับ วันนี้ผมก็มาเยี่ยมคุณแม่กับ ลูกนะครับ คุณแม่หางดีนะครับ ส่วนน้องยังไม่ยังไม่มีชื่อนะครับ คงจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันดีนะครับ ฤกษ์ดีนะครับ น้องก็จะได้ชื่อในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ น้องแข็งแรงดีนะครับ คุณแม่ก็ เอาลูกดีมากเลยนะครับ เป็นห่วงเป็นใยดีนะครับ ให้ความรักความอบอุ่นกับลูกน้อย ดีมากนะครับ นี่ คอย ประคับประคองนะครับ เป็นอีกเชือกหนึ่งนะครับ เป็นคุณแม่อีกเชือกหนึ่งป้ายแดงที่ ที่ ดูแลลูกดีมากนะครับ นี่ คุณแม่ก็จะมีลักษณะนะครับ ตอนนี้ ก็จะ ขาหน้านะครับ บวมหน่อยนะครับ เพราะว่า อาจจะไม่ได้เดินนะครับ จะไม่ได้เดินเพราะ ต้องยืนประคับประคองลูกน้อยนะครับ แต่คุณตาพริกนะครับ ก็ได้ต้มน้ำร้อนประคบ นะครับ ประคบอาการบวมนะครับ สำหรับช้างคลอดใหม่นะครับ ก็ อาจจะฉีดยาไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะส่งผลเกี่ยวกับ น้ำนมคุณแม่นะครับ และส่งผลกับ ลูกน้อยด้วยนะครับ ก็ ไม่ ค่อยเหมาะสำหรับการฉีดยาเท่าไหร่นะครับ ต้องดูแลแบบ วิธีพื้นบ้านนะครับ โดยการต้มน้ำร้อนประคบนะครับ ให้ ขาของน้อง ขาของคุณแม่นะครับ ลดลงเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องให้คุณหมอมาฉีดยาเลยนะครับ ก็คงจะไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยวก็ยุบ เดี๋ยวก็ ก็ยุบลงไปนะครับ อันนี้ก็ ลูกน้อยนะครับ กำลังจะกินนมอีกแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะโฟกัสไปใกล้ๆเลยนะครับ อ่า ยก ยกกินแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกช้างน้อยที่สวยมากนะครับ หูหางดีงวงสวย อ่า ใบหูสะบัดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ ลูกน้อยก็กินนมไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง ก่อนที่ผมจะลง ก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปนะครับ นี่ผมก็มาอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้เห็นน้องช้างใกล้ๆนะครับ ตอนนี้น้องช้างกำลังเดินมาหาผมแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้ว คุณแม่ก็เดินมาด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงลูกนะครับ เดินมาหาผมแล้วนะครับ นี่แหละครับ ความไร้เดียงสาเนาะของ ช้างเกิดใหม่นะครับ ยัง ไม่รู้อะไรนะครับ นี่ครับ ก็อยากให้ภาพบรรยายมากกว่านะครับ ดูดูเต้านมคุณแม่นะครับ โอ้ใหญ่มากเลยนะครับ นมเยอะมาก ตอนนี้คุณพ่อพี่ก็ กำลังนะครับกำลัง เอาต้นกล้วยนะครับ มา ให้คุณแม่ หางดีนะครับ เพราะว่าต้นกล้วยนี้จะมีสรรพคุณนะครับ กระตุ้นน้ำนมนะครับทำให้น้ำนมเยอะนะครับ เป็นความจริงนะครับ ตอนนี้คุณพ่อพีทก็กำลังจะก่อไฟนะครับ ต้มน้ำร้อน เพื่อ อมาลด แม่ช้างนะครับ มาลดคุณแม่หางดีกับ ลูกช้างนะครับ นี่นะครับ มีต้นกล้วยอยู่นะครับ ดูอร่อยมากเลยนะครับ ดู ใช้งวงรวบ ใบ เข้าปากทีเดียวเลยนะครับ สำหรับลูกก็จะยัง กินแต่นมของคุณแม่อยู่นะครับ ก็ จะเริ่มกินอาหารเป็นก็ ประมาณสี่ สี่เดือนก็จะเริ่มเริ่มจับนะครับ แต่ยัง ยัง ไม่กินมากนะครับ จะเริ่มจับเริ่ม ใส่ปากบ้างไม่ใส่บ้างนะครับ ก็ห้าหกเดือนก็จะเริ่มเริ่มกินแล้ว เริ่มกินแล้วนะครับ คุณแม่มีสะดุ้งด้วยนะครับ เมื่อกี้ได้ยินคล้ายเสียงปืนนะครับ สะดุ้ง สะดุ้ง แต่ไม่ได้สะดุ้งมากนะครับ ตอนนี้เวลานะครับ ก็ประมาณห้าโมงแล้วนะครับ แต่ อากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับ ถ้าไม่ ไม่ได้ผ้าใบข้างหลังนะครับ ก็ คุณแม่กับลูกก็จะโดนแดดนะครับ ช่วงนี้ก็หลังจาก วันที่น้อง คลอดนะครับ ฝนตกอย่างหนักแล้วหลังจากวันนั้นก็ฝนไม่ตกเลยนะครับ ตอนนี้ก็อากาศร้อนแล้วนะครับ สงสัยต้องรออีกหลายวันนะครับ ช่วงนี้ชาวช้างเราก็ เตรียมพันหญ้านะครับเพื่อเตรียมลงแปลงนะครับเพื่อปลูก ไว้สำหรับน้องช้างนะครับ ไว้ให้กินในวันข้างหน้านะครับ เพราะว่า หน้าแล้ง ตายหมดนะครับตายหมดตายเยอะ ต้องปลูกใหม่นะครับ จะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับ อ่าเวลาหน้าฝนมาเนี่ยจะจะได้กิน แล้วก็พอหน้าแล้งมาก็จะตายนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำ ในการรดต้นหญ้านะครับก็ ทาง องค์การสวนสัตว์เองก็กำลังแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็ถ้าว่ามีน้ำ ลดนะครับก็จะทำให้หญ้าไม่ตายแล้วชาวช้างเราก็จะไม่ต้อง ปลูกใหม่นะครับ ก็จะได้กิน อ่าหลายๆครั้งหลายๆปีนะครับ แล้วก็จะได้ปลูกใหม่อะไรเงี้ย วันนี้ไม่มีคนนะครับวันนี้เงียบนะครับหลังจากที่ น้อง แข็งแรงนะครับน้องเอาลูกเอาอะไรดีนะครับก็ ไม่ค่อยมีคนมารบกวนนะครับให้น้องพักผ่อนนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ดูเสียงคุณแม่เคี้ยวต้นกล้วยสิครับ คำอย่างใหญ่เลยนะครับ เมื่อก่อนตอนผมเป็นเด็กนะครับผมเคยสงสัยว่า ทำไมช้างกินพืชอย่างเดียวนะครับ กินทำไมไม่กินเนื้อกินอะไรนะครับ เพราะ ช้างเขากินเจนะครับเขาไม่กินเนื้อ นะครับกินเฉพาะพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ ดูลูกช้างน้อยของเราสิครับ นี่ครับ จับต้นกล้วยแล้วครับ เห็นไหมครับ อีกไม่นานครับคงจะเห็นเขาวิ่งตาม ก้นแม่นะครับ เผลอๆวิ่งเร็วกว่าแม่อีกนะครับ โอ้ดูใบหูของน้องเขาสิครับ น่ารักน่าชังมากเลยนะครับ นี่แหละครับเสน่ห์ของ ช้างแม่ลูกอ่อนนะครับ ก็คืออยู่ที่ลูกนะครับ ลูก ที่คลอดใหม่ นะครับ ก็ ลูกก็จะน่ารักน่าชังนะครับ น่าเอ็นดูนะครับ พอโตมากว่านี้ประมาณ เดือนสองเดือนเริ่มแข็งแล้วนะครับ จะเริ่มวิ่ง หยอก คนนู้นทีคนนี้ทีแล้วนะครับ โดยเฉพาะ คุณพ่อพีคนะครับ ที่ อยู่กับใช้ชีวิตอยู่กับน้องประจำนะครับ ที่เขาสัมผัส เขาก็จะ รัก นะครับ ที่บ้านเราก็ไม่ได้ เลี้ยงสำหรับใช้งานนะครับ ก็เลี้ยงเหมือน สมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวนะครับ ก็เป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง นะครับ ให้ความรักความอบอุ่น ให้การดูแลรักษานะครับ ดูสิครับ ดูสิครับ น้องจะกินต้นกล้วยแล้วครับ ดูสิครับ ดูสิครับ จะกินได้ไหมครับ อืม อยากกิน อยากกินเหมือนคุณแม่เหรอลูก ดูนะครับ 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 หยิบขึ้นมาแล้ว หยิบขึ้นมาแล้ว ให้ความสนใจกับต้นกล้วยมากเลยนะครับ เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับเนี่ย ฝั่งนู้นเราก็จะเป็น คุณพ่อดาวมงคลนะครับกำลังขี่พี่เดือนมานะครับ ขี่พี่เดือนมานะครับ แต่ว่าสนใจต้นกล้วยแล้วไหม แน่นอนบ่ โอ้ ข่อยละย่อม <coughs> มันจับสีใส่ปากเลยไหมลุง ไปทางไหนลุง อืม ส่วนมุมนั้นนะครับ ก็จะเป็นคุณพ่อดาวมงคลนะครับ ขี่พี่เดือนออกกำลังกายนะครับ กินหญ้านอนนะครับ วันนี้สงสัยอากาศจะร้อนถึงหกโมงเลยนะครับ เพราะว่า ไม่มีเมฆไม่มีฝนนะครับวันนี้ คุณแม่ร้องคำรามนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ครอบครัวน้องพายเหรียญทองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ